ของเขาอร่อยมาก แล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงด้วยนะ คือเขาเคยใส่ยังไงก็ใส่อย่างนั้น
ที่อื่นที่ไหนกินก็สู้ที่นี่ไม่ได้ กะทิเขาหอมแล้วก็เส้นเขาเหนียวเพราะนี่ก็เกิดเยาวราชใช่ไหมคะก็ตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่จำความได้อร่อยที่สุด จริงๆค่ะ
เป็นเพื่อนกันเขาพามากิน แล้วก็จะกินร้านอื่นไม่ได้อีกเลย คุณภาพก็ดีเกินราคา ต้องมาทานนะคะ มาแถวนี้ต้องมาทานร้านนี้นะคะ หมดแก้วเลยค่ะเห็นไหมคะ หยดเดียวก็ไม่มี
โอ้ยผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า5-60 ปีอะตอนนี้ผมปีนี้ 70 78 ตอนนั้นโรงหนังเฉลิมบุรีอยู่นี่มันก็ต้องดูหนัง แล้วก็กินลอดช่องสิงคโปร์รสชาติที่นี่ original the real one.
ลอดช่องสิงคโปร์เป็นขนมไทยค่ะ ไม่ใช่ของต่างประเทศ ร้านเราเปิดมา 70 กว่าปีแล้ว ตอนนี้เป็นรุ่นที่ 3 คือสมัยก่อนน่ะที่หลังร้านเนี่ยมีโรงหนังชื่อโรงหนังสิงคโปร์ ส่วนมากลูกค้านะคะ จะชวนกันมาทานลอดช่องหน้าโรงหนังสิงคโปร์ ไปไปมามาคำว่าโรงหนังก็ตัดไป ก็เรียกกันว่าไปทานลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ อันนี้ก็คือสืบทอดกันมาตั้งแต่ต้นแล้ว คือแป้งลอดช่องสิงคโปร์เนี่ย มันไม่ใช่แป้งเหมือนกับลอดช่องไทย มันเป็นแป้งมัน จุดเด่นของเราคือกะทิสด กะทิจะแพงเท่าไหร่เราก็ใส่เท่าเดิม คือทุกอย่างเรารักษาคุณภาพค่ะ เส้นก็จะทำเอง น้ำเชื่อมก็เราก็จะเคี่ยวแบบพิถีพิถัน เราค้าขายเราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะคะ ทุกอย่างเราก็ทำด้วยใจนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนเจริญกรุงตรงแยกหมอมีนะคะ อยู่ตรงข้ามธนาคาร UOB ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาเองสั่งผ่าน LINE MAN ได้ค่ะ